กรี๊ดเลยเจมมาพายรินลดาฟิลลูกชายพาสะใภ้ไปพบแม่ แฟนๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจมพายกรี๊ดกราดกันใหญ่ เมื่อแม่แก้วคุณแม่ของหนุ่มณเดชน์ลงภาพเพื่อนรุ่นน้องของลูกชายอย่างเจมมาที่พาแฟนสาวพายรินลดา มากินข้าวเป็นเพื่อนคนแก่หลังลูกชายสุดที่รักอย่างหนุ่มณเดชน์ไปเที่ยวต่างประเทศกับยาย่าอุรัสยา โดยแม่แก้วแคปชั่นไว้ว่าบุญหลายสายยาวพระนางในดวงใจมาทานข้าวกับแม่เจมม่าพายแม่ดีใจที่สุดนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับของที่ระลึกที่ณเดชน์กลับมาพร้อมได้ใช้เลยแอดเจมเจมสมะแอดปีอินราดาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาสมกันแท้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมออนซอนอีกคู่ งานนี้เสียงแซวเพียบเช่นฟิลลูกชายคนเล็กพาสะใภ้ไหว้แม่อะเนาะแม่เครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวก จากในจอมาคู่นอกจอเชียร์น่ารักทั้งคู่ชื่นชม เป็นช่วงเวลาพิเศษกับคนพิเศษน่ารักทุกคนเลยค่ะ เจ พี และอื่นๆ